สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Projector Outlet ครับผม ก็วันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับจอนะครับ ที่เป็นจอตั้งพื้นนะครับ หรือว่า Portable นะครับ เป็นจอพกพานะครับ ตอนนี้อยู่กับจอไซส์หนึ่งร้อยนิ้วนะครับ เป็นแบบสี่ต่อสามนะครับ จากยี่ห้อ GYGAR นะครับผม เนื้อกล่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองกางแล้วก็ แนะนำนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ สิบเอ็ดกิโลนะครับ ไซส์ร้อยนิ้วนะครับ เป็นสี่ต่อสามนะครับผม ตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมไปกางให้ดูนะครับผม ก็คือตอนนี้ผมกางออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะจอนะครับก็จะเป็นสัดส่วนนะครับสี่ต่อสามนะครับ ก็คือสี่ต่อสามนะครับ อ่าร้อยนิ้วนะครับ ในแนววัดจากซ้ายไปขวานะครับ เนื้อขาวนะครับ จะอยู่ที่แปดสิบนิ้วนะครับ แนวทะแยงร้อยนิ้วนะครับ ส่วนวัดจากล่างขึ้นบนนะครับ จะเป็น อ่าหกสิบนิ้วนะครับผม ก็ พื้นดำนะครับจาก จากด้านล่างขึ้นขึ้นมาหาขอบขาวนะครับ อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ พื้นดำนะครับ ส่วนขอบดันดำด้านข้างนะครับ อยู่ที่สี่เซนนะครับ หรือว่าประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับผม ก็เนื้อจอนะครับ ทอได้ค่อนข้างละเอียดนะครับทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับผมอันนี้คือเราเอากล้องมาใกล้ๆเนื้อจอแล้วนะครับ ในระยะที่ ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ หนึ่งฟุตนะครับ กล้องห่างจากเนื้อจอนะครับ เนื้อจอก็ ทอได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ กล่องเนื้อจอก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ขาตัว นี้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะม้วนเก็บเข้าไปให้มันตรงๆนะครับได้นะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังจออีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังตัวจอนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ข้างหลังฉากหลังนะครับ ก็จะมีตัวโช้คที่ดันนะครับ โช้คไฮดรอลิกนะครับ ที่ดันในส่วนของตัวจอไว้นะครับ แล้วก็มี เป็นโครงเหล็กนะครับ ยื่นดันจอตัวที่เราดึงขึ้นไปนะครับ ให้มันสามารถที่กางอยู่ได้นะครับผม จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ตัวหูตรงนี้นะครับ หู ก็ไว้สำหรับถือนะครับ เคลื่อนย้ายนะครับ ก็คือม้วนเก็บจอเข้ากล่องแล้วก็ปิดล็อก แล้วก็เคลื่อนย้ายได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของเกณฑ์เนื้อจอนะครับ เนื้อจอตัวนี้สี เป็นแมตต์ไว้นะครับ หรือสีขาวนะครับ เกณฑ์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ฉายเข้าสะท้อนออกนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเก็บจอให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รหัสโค้ดรุ่นนะครับ เป็น พี เอส นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ ร้อยก็คือ หนึ่งร้อย นิ้วนั่นเองครับ ร้อยนิ้ว ร้อย ร้อยนิ้วทะแยงนะครับ ก็สรุปนะครับ เป็นจอร้อยนิ้วนะครับ แบบพกพาเคลื่อนย้ายหรือเราจะเอาไป ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาไว้ในบ้านก็ได้นะครับ ก็ลอง เลือกใช้ดูกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปครับผม ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับลืมบอกราคาครับราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับผม สั่งซื้อหน้าเว็บหรือมารับหน้าร้านก็ได้นะครับผม มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ